สวัสดีจ้า วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Creatures of Sonaria กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ใช่สิเมื่อวานเขามีอัปเดตใหม่เข้ามานะคะ เป็น Event Summer เป็น mini event เนาะ อัปเดตนี้นะคะจะอยู่ในรูปแบบของ mission นั่นเอง เดี๋ยวจะไปดูกันเลย กดเข้ามาที่หน้า mission นะคะ เราก็จะเห็นคำว่า Event Mission ก็ให้กดเข้าไปเลยเนาะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสอง mission นั่นเองนะคะ จะมี mission ตัวแรกก็จะเป็นน้อง rorolo mission นะคะ แล้วก็ mission ที่สองนะคะ จะเป็นน้อง hisolidium อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวนั้นต้องทำ mission อะไรบ้างถึงจะได้ตัวมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู mission ของน้อง rorolo กันก่อนเลยเนาะ mission แรกนะคะก็คือให้เราเดินทางเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน stud เนาะ mission ที่สองนะคะเขาให้เราใช้ creature ที่มี skill ในการเปล่งแสงเนาะแล้วก็กดใช้ skill นะคะ ซึ่งพวก creature ที่มี skill ในการเปล่งแสงเนี่ยเราสามารถกดสร้างมาแล้วกดใช้ skill ได้เลยเนาะไม่ต้องรอมันโต mission ที่สามนะคะเราจะต้องใช้ตัวใดก็ได้ที่เป็น tier สองแล้วก็เล่นให้น้องโตเป็นผู้ใหญ่นะคะห้ารอบด้วยกัน mission ที่สี่นะคะก็คือเราจะต้องเข้าร่วมแพ็คที่มีสาม player แล้วก็เราจะต้องใช้เป็นตัว tier สี่เนาะอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแต่เราทำแล้วมันได้ ต่อมาก็จะเป็น mission ของน้อง hisolidium นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันทำยังไงบ้าง mission ที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องใช้ชีวิตรอดผ่านฤดูร้อนด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ใช้เวลานานสุดๆไปเลย mission ที่สองก็คือเราจะต้องเดินทางให้ครบทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน stud นั่นเอง mission ที่สามนะคะก็คือให้เราทำให้คนอื่นนั้นติดเลือดออกเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง mission ที่สี่นะคะก็คือให้เราฆ่า player ทั้งหมด ห้า คนนะคะภายในเวลากลางคืน หลังจากที่เราได้ดูวิธีการรับน้องทั้งสองตัวนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวน้อง rorolo เป็นตัวแรกกันก่อนเลย ไปเลย ความแตกต่างระหว่างตัวเมียกับตัวผู้ ตัวเมียนะคะ ตรงหนวดข้างหน้าเนี่ยมันก็จะยาวกว่าหนวดของตัวผู้เนาะ ส่วนหนวดตัวผู้เนี่ยมันจะเถิบไปด้านหลังอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะสั้นกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู stat น้องกันเลยเนาะ และน้องก็มี skill ติดตัวด้วยนะคะ นั่นก็คือ skill เป็นการเปล่งแสงนั่นเอง ซึ่ง skill นี้จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตาพร่าไปชั่วขณะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้ทำการรีวิวน้องตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องอีกตัวกันเลยดีกว่า ไปเลย ความแตกต่างระหว่างตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียเขาก็จะมีหงอนที่จมูก ตัวผู้ก็จะไม่มี นี่เราก็จะมารีวิวในโลก Test World กันนะคะ เพราะว่าเรานั้นขี้เกียจเล่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู stat ของน้องตัวนี้กันเลย น้องตัวนี้ก็จะไม่มี skill เสริมที่ต้องกดใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแอนิเมชันกันเลยเนาะ คือเราชอบแอนิเมชันอันนี้น้องมากเลยอะ มันดูแบบตลกอะ ก็ได้ทำการรีวิวสองตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ จบลงไปกันแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะที่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย